สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พามายามไข่กันเด้อ มาเด้อจะหมานบ่หมานบ่หมานบ่โอ้ยเขาปลดปลารถไปแล้วบ่ทันเมื่อกี้นี่ก็ฟ้าวฟ้าวด้วยพ่อบ้านก็ได้สามสหายเพิ่นเด้เพิ่น คนน้อยก็ลอยกระติกกระป๋องกระป๋องอยู่ อะไร <laughs> เสียงดังแท้
ปะบู
พูนพูน ได้อยู่เด้อทุกคนได้หลายเวลาเลยเด้แกงใส่หน่อไม้ส้มก็รอบหนึ่งแล้วเนาะเมื่อเช้าก็ได้อีกพอได้ทอดให้คนน้อย คนน้อยนะคนน้อยเอาอายุประมาณสัก ยี่สิบกว่าขวบนี่แหละคนน้อยก็ได้เนาะ <laughs> ก็ห้าสิบขวบหกสิบขวบ เออ นั่นแหละประมาณนั่นแหละ พอได้กิน อยากได้หลายๆพอได้เห็ดปลาร้านะทุกคนแต่มัน ปามคือมีเนาะอู้หูนู่นตาอันนู้นขึ้นอีกแล้ว ทุกคนเห็นเห็นน้ำน้ำหางปลาไหมพูนปลาบึกปลาบึกพ่อบ้านบอกเอาปลาบึกมาปล่อยเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่าแต่ขึ้นดูสภาพจากขึ้นแล้วน่าจะเป็นปลาบึก ก็เริ่มจะมืดแล้วเด้อทุกคนก็ทนเอานิดหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งลายหูลายตาเด้อล่ะ เพราะว่าค่ำแล้วมาก็ค่ำแล้วเนาะ ให้ดูบรรยากาศด้วยตะวันกำลังจะตกดินงามแท้ๆบรรยากาศบ้านเรา เขาก็กำลังออก เฉยๆเซ อย่าไปแกล้งกัน
ไม่ได้แกล้งมันปิ้น
เดี๋ยวเราจะมาดู เขาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาปลดแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ พูดอะเขาปยากำลังออกเลย บรรยากาศก็ดีดีเด้อทุกคนตอนแรงๆเดินเล่นทุกวันเลยเดินดูเขาเนาะ เป็นปลื้มพุ่นเด้เขา <laughs> งามอยู่เด้อล่ะ แถวตรงนี้ที่ยังไม่ออกนะเพราะว่าช่วงนั้นเขาไม่มีน้ำเนาะที่ว่าเราสูบน้ำใส่เขานะ พอน้ำมาก็ไม่ทันแล้วแต่ก็ยังพอได้อยู่เนาะพอได้ให้เล่มอยู่ ตรงนี้จะเป็นโนนสักหน่อยเดี๋ยวปีหน้าต้องปรับใหม่เนาะต้องไถ แทกดินออกนะดินออกไปลงบ่อนไหนลึกๆเนาะ ต้องปรับทำไมทำไมแทกลงไปบ่อนลึกก็น่าจะเปอะใส่ขอบบ่อนี่แหละให้เป็นคะนาใหญ่เนาะ เขาเริ่มออกผุแล้วทุกคน ถ่ายไกลๆก็ดูเหมือน ยังไม่ออกแต่ออกแล้วเด้อ ได้อีกหน่อยก็ใส่น้ำนมแหละ สวยงาม เอาละได้แค่นี้ก็เอาแล้วเนาะ ไป ทุกคนพ่อบ้านบอกว่าปลาขาวปลาขาวปลาขาวเสยละปลาขาว โอ้ยสิไปเห็นไก่ลิบ ใครจะเดินลงไปเดินลงไปก็ตกน้ำแล้ว พุ่นกอดกันอ้อมล้อมอ้อมล้อมอยู่ ได้พอได้อยู่ดอกทุกคนเห็นเห็นได้ปลารดอยู่เนาะปลารดใหญ่เติบเด้ ปลารดก็ได้ตัวอ้วนเชียโอ้โอ้หนาจะ ได้ผลนะทุกคนฉีดฮอร์โมนให้เขาพ่นฮอร์โมนให้เขานะเห็นไหม รวงก็ใหญ่เติบอันอันที่ไม่ออกก็พอได้อยู่เด้ดินเขายังชุ่มอยู่เนาะช่วงนี้ก็อยากให้ฝนหมดแล้วแหละเพราะว่าถ้าฝนกระหน่ำลงมาอีกนะเวลาเกี่ยวจะเกี่ยวยาก เดี๋ยวรถเกี่ยวเขาสิตะกุยเอาขี้ดินอีกแหละเนาะ ต้องรอให้ต้องให้มันแห้งเนาะตอนนี้ก็รอเปิดน้ำแล้วแหละทยอยเปิดเนาะ โอ้ยแสงก็จะไม่ได้แล้วเด้อทุกคนก็ที่จะวืบวืบวาบวาบเพราะว่า ค่ำแล้วยังไงแหละโทรศัพท์อันนี้ก็จะปรับแสงเองอยู่เรื่อยเลย มืดไม่ได้เด้อทุกคนมืดปุ๊บเขาก็จะปรับอีกโซนหนึ่งทันทีมันก็จะวืบ นี่เราก็จะให้ดูเข่าของเรา
หมดแล้วยาย
เอ้ย
หมดแล้วจ้า
งามจน สอนเขาเจ้าของอ่าที่ว่างามเพราะว่าแล้วเพราะว่า เราคิดว่าจะไม่ได้เนาะแถวตรงนี้นะที่เรามาสูบน้ำนะมันไม่มีเขาเลยมีแต่หญ้า และความที่เขาแล้งไปเป็นเดือนกว่าเนาะเขาก็จะมีหญ้าหลายคนเขาเขานี่พอมา ถึงเวลาเขาสัตว์จริงๆโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ถือว่ายาที่เราพ่นฮอร์โมนให้ก็ ประสบผลสำเร็จพุ่นเด้ขี้โม่อีกเด้บ่ได้โม่ได้อีหลีเด้นี่ ฉีดอย่างงี้ได้ทุกปีอืม ฟังเสียงนกเลยเนาะวันนี้ไม่มีเสียงนกตะลุ่มเนาะปกติจะมีเสียงนกตะลุ่มมา ตุ่ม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 อยู่นี่แหละ วันนี้ไม่มารู้ว่าคนจะมา
หมดเวลาห้องแล้ว
หมดเวลาห้องแล้วพ่อบ้านบอกหมดเวลาห้องแล้วนกตะลุ่มอะไรจะบ้าจะลองพำเพื่อพ่อบ้านว่า <laughs> จักแล้วเนาะ
ยกให้ยายดู
ยกให้ดูอะไรอยู่ทางนี้มองไม่เห็น
ไปแล้วไปดู
เดี๋ยวก่อน
โชว์โชว์โชว์
คอยระวังแต่ปิดเสียงนี่ก็มีคนเปิดเพลงอยู่นะเนาะโอ้ยเนาะ ไหนโชว์ดูมืดๆก็โชว์มา เดี๋ยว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 หันหันเร็วไม่ได้เดี๋ยวเขาเวียนหัวเวียนหน้าเวียนตา ยกฮึบ โอ้ได้ เวลาหนึ่งทุกคนเลย พอได้กินอยู่เด้เออมีปลารสมีปลาอะไรมั่งลูก
ปลาบู
ปลาบู
กระดี
กระดีกระเดิดปลากระเดิด
หมดแล้ว
ปลาหมอ
บ่มี
ปลาพยาบาลปลาแพทย์
บ่มีบ่มี
มีแต่ปลารสก็ปลาบู เมื่อเช้าได้ลูกปลานิลด้วยเนาะ ลูกปลานิลก็มีอยู่ในบ่อน่ะเออดีจน เออเดี๋ยวเราจะใหญ่มองไปอีก ริมตลิ่งหนึ่งตรงไหนเมื่อเช้าที่มันติดหลายนะตา
ตรงนี้แหละ
เออตรงนี้ขวางนี่แหละพอบ้านยายอยู่นะเมื่อกี้น่ะยายไปอีกฝั่งนู้นน่ะ พอยายไปฝั่งนู้นไม่ค่อยกินปลาเดินเส้นนี่เนาะ เมื่อเช้านี้ได้ตรงนี้หลาย โอ้ยอยากให้ดูบรรยากาศโดยทุกคนงามงามตะวันจะตกดินแล้วเป็นสีทองเหลืองอลามก้อนเมฆก็เอ๊ะก้อนเมฆนี่ทำไมรูปร่างแปลกๆเนาะ <laughs> เหมือนคนไปนั่งขี่บนก้อนเมฆอยู่นั่งกดโป๊ดอยู่นู่นเด่นน่ะ ดูข่าวเราดีกว่า งามแท้ๆเดี๋ยวป้ายาจะโดดน้ำสักตุ่มหนึ่งก่อนเดี๋ยว ถ่ายนี่เสร็จก่อน ฮ้อนอยากเล่นน้ำได้ เดี๋ยวก็จะลงน้ำสักโบกหนึ่งคือกันแหละฮ้อนหลาย พอฝนไม่ตกก็ร้อนเนาะ ป้ายาจะให้ดูยังไงดีมันกระวืบกระวาบก็ อย่าว่ากันเด้อเนาะแสงมันจะไม่ได้เด้ทุกคน มันก็เลยซี่วุบวุบวับวับนิดหน่อยเนาะ ได้ปลาแล้วได้กับข้าวให้เด็กหน่อยแล้วเด็กหน่อยเด็กโขงด้วยเออ แบ่งๆกันกินอู้ได้ตังได้หลายเด้ทุกคนอยู่ในตู้เย็นยังไม่ได้ทำกินนะก็เมื่อเช้าได้ไปนะก็ยังยังยังไม่ได้ทำกินเนาะไอ้ที่ทำกินก็ของวันก่อนเนาะเมื่อเช้าได้หลายเติบได้หลายกว่าตอนแรงแต่ว่าตอนแรงรู้สึกว่ามีแต่ปลาใหญ่เนาะเมื่อเช้านี่ปลากระดีแล้วก็ลูกปลานิล ปลารวมอะไรทุกคนปลาขาว ปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาคุยลามอะไรน่ะนะเรียกมันปลาซิวปลาสร้อยอย่างงี้นะไม่ใช่ปลาซิวปลาซิวไม่ติดเนาะเป็นปลาสร้อย ปลาเดี๋ยวเราจะให้ดูพ่อบ้านจะทำการย้ายมองย้ายบนที่ ใส่ตรงนี้เนาะ เขาว่าไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เอาไปที่เดิม ก็ในบ่อเดียวกันนี่แหละแต่วนอยู่กระบวนการอยู่เนี่ยเนี่ยวนซ้ายวนขวาข้างหน้าข้างหลังข้างข้างคนนี้พูด กอดคอลอยกันตุ๊ปองตุ๊ปองไปก็หลาน <laughs> ไอ้หลานก็ยาน อย่าหลานก็ยานได้แต่อยากลงเออเอาลงก็ลง ห่อนเนาะทุกคนพอฝนไปตกก็ร้อน แต่พอเวลาตกก็มาก็โหเขาเขาก็ไม่อยากให้มีน้ำเลยตอนนี้ก็ไม่อยากได้น้ำแล้วพอ เดี๋ยวถึงเวลาเกี่ยวจะเปิดไม่หมดก็จะเกี่ยว รถเกี่ยวดอกไม่ใช่คนเกี่ยวดอกแต่ว่าโอ้ก็ไม่อยากให้ติดขี้โคลนแล้วเนาะ ก็อยากกินข้าวแบบข้าวสะอาดมั่งเลยเนาะ ลอยตุ๊ปองตุ๊ปองยายมองก่อนยายฟังเนาะ ป๋าเดินทางนั้นก็ก็มุมนี้มามาเช้าที่พอบานมาปดนี่ไปใส่มุมนู้น มุมทางนู้น ข้างๆนู้นก็เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยก็เลยว่าจะย้ายย้ายออกไปนู่น ไปนู่นแหละตามเข้าไปนู่นแหละ เนาะ เพราะว่าป๋ามันจะเดินทาง ป๋าเดินนี่ก็จะเป็นหน้าหนาหน้าหนาวก็เดินอีกทางหนึ่ง ป่ะเดี๋ยวเราไปเราเลาะไปดูก็เข้าดีกว่าเนาะ พูดแหละให้เขาปักไปเถอะ เราไม่เดินไปแล้วคัน <laughs> เดินลุยหญ้าหลายก็คันเด้อทุกคน ไม่ค่อยมีหญ้าก็ยังคันเด้ โอ้ยดูได้แต่ตอนเช้าก็ตอนแรงตอนเช้าแต่เช้านะทุกคน งามไปอีกแบบเนาะก็จะมีน้ำหมอกน้ำค้างเนี่ยเวลา เวลาถ่ายเราก็พยายามหาแสง กลมๆเงยๆ ทางทาทางแงนขึ้นหลายก็วืบ ถ้าเป็นระดับนี้ถึงจะได้เห็นชัดเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าวันนี้มาดูข่าวด้วยแล้วก็พามาดูข้าวยามมองมาปดป่ากันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย